เกมนี้ยิ่งประมาทไทยยิ่งดีแฟนบอลอุซเบย์บอกไทยแค่ทางผ่าน ช้างศึกไทยไม่เท่าไหร่ อุซเบย์ถล่มไทยยับแน่ โดนสวนกลับหน้าหงายบอลแข่งในสนามไม่ใช่แข่งแค่บนคีย์บอร์ดนะจ๊ะ ล่าสุดหลังจากที่ช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ด้วยการจบอันดับสองของกลุ่ม F ผลงานไร้พ่าย ชนะหนึ่งเสมอสอง และยังไม่เสียประตูให้กับใครเลย โดยจะเข้าไปพบกับอุซเบกิสถานรองแชมป์กลุ่ม B ในรอบต่อไป สำหรับคู่แข่งของทีมชาติไทยในรอบต่อไปคืออุซเบกิสถานปัจจุบัน อยู่อันดับที่ หกสิบแปด ของโลกในการจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คุมทัพโดยสเรโก คาตาเน็ก กุนซือชาวสโลวีเนียในวัย หกสิบ ปีที่ผ่านประสบการณ์ คุมทีมในลีกยุโรปและเข้ามาคุมทีมชาติอุซเบกิสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติอุซเบกิสถานชุดทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มีผู้เล่นที่ค้าแข้งในลีกยุโรปมากถึง หก คนประกอบด้วย รุสทาม อัลชูมาตอฟ ปราการหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของรูบินคาซานในลีกรัสเซีย โอตาเบก ชูคุรอฟ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีของฟาติ คารากุมรุกในลีกตุรกี จาโลลิดดิน มาชาลิพอฟ มิดฟิลด์กัปตันทีมวัย สามสิบ ปีของพานเซอร์ไรกอสในลีกกรีก โคจิมัส เออร์คินอฟ มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของตอร์ปิโดมอสโกในลีกรัสเซีย อับบอสเบก เฟซูลาเยฟ มิดฟิลด์ดาวรุ่ง ยี่สิบ ปีของ ซี เอส เค เอ มอสโกในลีกรัสเซีย และอับดูโคเดีย คูซานอฟ กองหลังดาวโรดจากลองในลีกเอิงของฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีนักเตะที่ค้าแข้งนอกประเทศทั้งโบบู อับดิโคกลิคิฟ กองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีที่เล่นให้ออดาบาซีในลีกคาซัคสถาน ชอบอส ยูมารอฟ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีจากออดาบาซีในลีกคาซัคสถานเช่นกัน อับดุลลา อับดุลลาเยฟ กองหลังวัย ยี่สิบหก ปีจากคอฟักคาในลีก ยู เอ อี แต่น่าเสียดายที่อีกอร์เซอร์เกเยฟ กองหน้าวัย สามสิบ ปีที่มาเล่นอยู่กับสโมสรเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดในศึกรีโวไทยลีกซึ่งเป็นดาวซันโวประจำทีมชุดนี้ที่ สิบแปด ประตู มีการบาดเจ็บหนักต้องพักยาว เจ็ดถึงเก้า เดือน ทำให้ไม่มีโอกาสได้ลงสนามดวลกับแข้งช้างศึกในครั้งนี้ ส่วนดาวยิงรองลงมาเป็นจาโลลิดดิน มาชาริพอฟ มิดฟิลด์กัปตันทีมวัย สามสิบ ปีของพานเซอร์ไรกอสในลีกกรีกที่ทะลวงตะข่ายไปแล้ว สิบ ประตู จากการลงสนามรับใช้ทีมชาติ ห้าสิบสี่ นัด จะเป็นตัวอันตรายที่นักเตะไทยจะต้องจับตามอง โดยล่าสุดเพจ Facebook ชื่อดังวิเคราะห์บอลจริงจัง ได้เขียนบทความที่น่าสนใจในเพจอีกหนึ่งเพจคือเครื่องจักรนักเขียน เกี่ยวกับบทความที่ว่าความเห็นจากแฟนบอลอุซเบกิสถานไล่อ่านคอมเมนต์มาเป็นร้อย มีน้อยคนมากไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าไทยคือคู่แข่งที่อันตราย ส่วนใหญ่จะบอกว่าอุซเบย์โชคดีที่ได้มาเจอไทยในรอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ ลองไปดูคอมเมนต์แฟนบอลอุซเบย์ที่มองไทยกันดู คอมเมนต์แรก ไทยคือคู่แข่งที่เบามือของอุซเบกิสถาน พระเจ้าประทานพร เราจะเอาชนะพวกเขาแบบถล่มทลาย คอมเมนต์ต่อมาของฝั่งอุซเบย์บอกว่าไทยยังไม่เสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้แต่อุซเบกิสถานมีประตูจะมอบให้ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมจะไม่แปลกใจถ้าอุซเบกิสถานถล่มไทย สามต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไทยเป็นคู่แข่งที่เล่นง่ายกว่าพวกอาหรับเยอะ เกมนี้ไม่ยืดเยื้อแน่นอน นอกจากนี้ยังได้คอมเมนต์อีกว่าไทยเป็นทีมที่ไม่ชอบยิงประตูในรอบแบ่งกลุ่ม ชัดเจนว่าพวกเขาจะมาจอดรถบัสในการเจอกับอุซเบกิสถาน สิ่งที่เราต้องทำคือโจมตีพวกเขาอาจจะใช้การยิงไกล เกมนี้เราควรเลือกใช้อับดูโคลิคอฟเป็นตัวจริงและเขาจะยิงประตูให้เราได้เหมือนเมสซี่ โดยนอกจากนี้ทางเพจได้วิเคราะห์ไว้อย่างดีว่าแน่นอนว่าพวกเขาอันดับโลกเหนือกว่า แถมไทยก็ไม่เคยชนะมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สื่ออุซเบย์บอกว่า ทีมชาติพวกเขามีเวลาพักตั้ง เจ็ด วัน ไทยพักแค่ ห้า วัน อุซเบย์น่าจะได้เปรียบ คือบางคนก็วิจารณ์กันไปโดยไม่สนใจว่าไทยเปลี่ยนไลน์อัพ สิบเอ็ด คนในเกมเจอซาอุด้วยซ้ำ ดูจากเหตุผลต่างๆ พวกเขาจะมั่นใจว่าชนะไทยแน่ๆ ก็เข้าใจได้ศักยภาพและประสบการณ์เขาเหนือกว่าเราจริง อย่างไรก็ตาม ทีมชาติไทยสามารถฉกฉวยความประมาทของฝั่งอุซเบกิสถาน เอามาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้ ยิ่งคิดว่าเราอ่อนเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เมื่อแข่งขันกันจริงๆ จะได้ไม่ระวังตัวเท่านั้น ถ้าเราศึกษาข้อมูลมาอย่างถ่องแท้แล้วก็ ผมว่าเราก็มีโอกาสทะลวงเขาอยู่ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีแฟนๆ ต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า อุซเบย์เขาดูถูกเรามากช่างเขาเถอะครับ เขาดูถูกดีกว่าเขาดูผิด ถึงวันนั้นเขาจะได้รู้ว่าทีมชาติไทยก็ทำให้อุซเบย์น้ำตาตกได้เหมือนกัน สู้ครับ Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมกลับมองว่าไทยโชคดีมากกว่าที่มาเจออุซเบย์รอบนี้ ผมว่าเอเชียนคัพไทยดวงดีที่อยู่สายนี้ และได้มาเจออุซเบย์ดีกว่าเจอเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น ไทยสู้ได้อยู่แล้วล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีแล้วที่พวกเขาคิดแบบนั้นความกดดันจะไปอยู่กับพวกเขาเองคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้เขาเหลิงและประมาทไว้จำดีมากๆ ถ้าแพ้มาแล้วจะได้เจ็บช้ำเยอะๆ เท่าที่ดูอุซเบย์แข่งมาในรอบแรกที่ผ่านมา ผมว่าฝีเท้าก็ไม่ได้เก่งกว่าซาอุและโอมานเลย ซึ่งเราก็สู้ได้ อุซเบย์จะน้ำตาตกก็มาจากความประมาทคู่แข่งแบบทีมไทยนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิ่งประมาทไทยยิ่งดี ไทยเราก็มีเท้าดี มีโอกาสชนะอยู่แล้วสู้ๆครับ Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความประมาทเป็นผลแห่งความพ่ายแพ้ คุณอยากประมาททีมไทย แล้วดูนะ โดนแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชอบนะครับ ทีมที่ประมาทคู่แข่งแบบนี้เวลาเราชนะแล้วดูสะใจดี ปล่อยให้ทุกชาติมองเราเป็นแค่ทางผ่านก็ดีแล้วครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทีมชาติไทยดังไกลทั่วโลกสื่อดังยุโรป ยกยอทีมชาติไทยหลังเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหลังเสมอซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในรอบแบ่งกลุ่ม F นัดที่ สาม เก็บเพิ่ม ห้า คะแนน เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในฐานะรองแชมป์กลุ่มไปพบกับอุซเบกิสถานต่อไป ในวันที่ สามสิบ มกราคม อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังจัดการอวยยศทีมชาติไทย ทันทีหลังจบเกมดังกล่าว ผ่านการเขียนบทความในประเด็นว่า ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมที่จะมาเอาชนะได้ง่ายๆ ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ แต่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วว่าพวกเขายากต่อการที่จะพ่ายแพ้มากๆ พวกเขาเล่นได้อย่างกล้าหาญจนนำมาซึ่งคำชื่นชม และเครดิตมากมาย พวกเขาปรับเปลี่ยนผู้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คนในเกมนี้ ผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์เซฟได้ดี โดยเฉพาะการเซฟจุดโทษของอับดุลลอ ส่วนสุพรรณทองสงและสุภานันท์บุรีรัตน์ยืนหยัดในแนวรับได้ยอดเยี่ยม ขณะที่วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์กล้าเล่น มีชีวิตชีวาในเกมรุก แม้กระทั่งธีรศักดิ์โพพิมาย นักเตะอายุน้อยที่สุดในทีมในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ยังเป็นผู้นำในแนวรุกได้อย่างน่าชื่นชม ในฐานะกองหน้าตัวเป้าโดยนอกจากนี้ยังได้กล่าวว่าตอนนี้ไทยเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่เสียประตู ร่วมกับเจ้าภาพและแชมป์เก่าอย่างกาตาร์ ตอนนี้พวกเขาผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ แม้ว่าทีมช้างศึกจะไม่ใช่เต็งแชมป์แต่ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นกันแล้วว่าไม่ใช่ทีมที่จะเอาชนะได้ง่ายๆ โดยเฉพาะการจบนัดสุดท้ายด้วยการเสมอกับเต็งแชมป์อย่างซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมที่สองติดต่อกันที่พวกเขาเจอกับคู่แข่งจากตะวันออกกลาง แต่ก็สามารถเก็บแต้มที่มีค่าได้ ทั้งที่พวกเขาเข้ารอบไปก่อนลงเล่นนัดนี้แล้วด้วยซ้ำ แม้ว่าจะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และจบลงด้วยการเสมอแบบ ศูนย์ต่อศูนย์ แต่ทีมไทยก็ควรได้รับคำชมอย่างมากมาย อันดับแรก ซาอุดิอาระเบีย แม้ว่าจะพักนักเตะในทีมเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังคงตัวหลักเอาไว้อย่าง ซาเลมอัลดอซารี นักเตะแห่งปี เอ เอฟ ซี อาลีอัลบูไลฮี กองหลังเบอร์หนึ่งของทีม และอับดุลรามานการิฟ ปีกความเร็วสูงในทางตรงกันข้าม ไทยส่งสำรองลงเล่นทั้งทีม ไม่มีตัวจริงจากสองเกมแรก ลงเล่นแม้แต่คนเดียว และในแง่ที่ประทับใจที่สุดคือ ซาอุดิอาระเบีย แม้จะเล่นอย่างโดดเด่น แต่ทีมช้างศึกพอจะมีสร้างโอกาสบุก และมีการส่งบอลไปตุงตะข่ายได้บ้าง ในเกมที่มีการโดนริบประตูถึงสี่ลูกด้วยกัน นับเป็นเรื่องดีสำหรับมาซาทาดะอิชิอิ ที่ได้เห็นผู้เล่นหลายคน ก้าวขึ้นมาเล่นและทำผลงานได้ดี แม้ว่าอิชิอิอาจจะกลับมาใช้ตัวจริงอีกครั้ง ในเกมกับอุซเบกิสถานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ก็ได้เห็นว่ามีสำรองที่พอใช้ทดแทนได้เช่นกัน เห็นได้ชัดว่าเมื่อเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า ก็สามารถจัดทีมแบบยืดหยุ่น และหวังใช้คุณภาพจากการโจมตีในแนวรุกแทน ทั้งศุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา และสุภโชคสารชาติ หวังว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แม้ว่าอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ทุกคนชื่นชอบ แต่ก็ทำผลงานออกมาได้ดี จนถึงตอนนี้ ซึ่งเมื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ มันอาจจะไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้ว แต่ทีมชาติไทยกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นทีมที่แพ้ได้ยาก โดยนอกจากนี้สื่อ เอส เอ็น ที วี หนึ่งใน part ของสำนักข่าว เอ พี ก็ได้ออกมาพาดหัวข่าวว่ายกย่องมาซาทาดะอิชิอิว่าเป็นโค้ชที่อัจฉริยะมาก สามารถเปลี่ยนแปลงทีมที่มีเกมรับอ่อน มาเป็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่ง แม้จะรับงานคุมทีมชาติไทย เพียงแค่หนึ่งเดือน สามารถพาทีมชาติไทยไม่เสียประตูและไม่แพ้ทีมใดในรอบแบ่งกลุ่ม เข้ารอบ สิบหก ทีมได้สำเร็จอีกประเด็นคือ กล้าที่จะเปลี่ยนเอาตัวสำรองทั้งทีม ลงสนามไปยังเสมอซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จ โดยทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ที่สนามอัลยานูฟสเตเดียม ในวันที่ สามสิบ มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย โดยแฟนๆบอลต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สำนักไหนที่ทายไว้ว่าเราจะตกรอบแบ่งกลุ่ม มันหายหัวไปไหนหมดแล้วเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อิชิอิสร้างผลงานได้ขนาดนี้ไม่ต้องรอพิสูจน์อะไรอีกแล้ว นี่คือของจริงนะ สมาคมรีบต่อสัญญายาวๆไปเลย เกิดทีมชาติญี่ปุ่นไปไม่ถึงฝันมา เขาปลดโค้ชคนนั้นมาเอาอิชิอิกลับไปคุมทีมชาติญี่ปุ่น มันจะยุ่งเลย ทำเป็นเล่นไปนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นด้วยว่าให้ต่อสัญญาอิชิอิสมาคมไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย ดูผลงานตอนคุมสมุทรปราการครับ ถ้าสโมสรไม่มีปัญหารับรองสมุทรปราการ คงเป็นแชมป์ไทยลีกไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นแบบนี้สู้ได้ทุกทีมครับ ขอบคุณอิชิอิครับ ที่ทำให้คนไทยมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อิชิอิคือผู้ที่ให้ความภูมิใจกับทีมชาติไทยและแฟนบอลไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากบอกว่าระดับโค้ชมืออาชีพทำให้นักเตะไทยแข็งแกร่งมากขึ้นและสามารถเลือกนักเตะให้อยู่ในระบบการเล่นได้อย่างสุดยอดครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ